สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าเมียวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายลิท168ทีเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไงมาเลยเก็บอันจินนี่นะครับผมนะทุน20,000เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ด500เลยแล้วกันนะครับผมนะ มา80รอบเงาๆไปครับผม <laughs> เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอโพมาแล้วนะครับผมนะหายไปอีกมื้อหนึ่งนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับฟังจากเสียงนี่ก็รู้แล้วนะครับว่าไปไหนมานะครับผมก็เสียงแหบเสียงแห้งจังสีนะครับก็ไปหาร้องคาราโอเกะเรียบร้อยนะครับผมนะเสียงแหบเสียงแหงเบิดนะครับ <laughs> อันนี้ก็หัวตะฟื้นครับพี่น้องเอ้ย มาขอพรอันเกมอันจิ้นนี่เนี่ยนะครับผมนะว่าจะเป็นจังไดนะครับ ประเด็นมาเล่นโดนอีหลีนะครับผมเกมเนี่ยตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ไปกันเรื่อยๆครับผม เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็เริ่มดูดเราไปเรื่อยๆนะครับผมนะเอาฟีเจอร์ออกจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ย <laughs> เกมจินนี่เนี่ยมันเป็นจังไงล่ะครับพี่น้องมันเป็นแบบ แสดงอภินิหารก้ามดากนะครับเอาเติมเกี่ยวกับผมเรียบร้อยเข้าโบนัสเดียวนะครับผมนะ เอาโบนัสเบ็ด500พี่น้องเอ้ย เลือกไปที่8 spin ละกันนะครับผมนะวายแบบเดินทางนะครับเนาะจัดไป มา หาขอแตกสวยๆงามๆหน่อยละครับผมนะจินนี่ทำงานหน่อยนะครับผม ลูกพี่จินนี่ทำงานหน่อยละกันนะครับวายไม่มาเลยนะครับผม โอ้ถ้าเลือกฟีเจอร์นี่วายโบมานี่จบเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วหนึ่งตัวครับผม เอาละเอาละบาทที่นี่เอาละเอาละ โอ้ได้อีกหนึ่ง spin ครับผมได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ก็ได้มา1,700นะครับผมนะ ได้มีหนึ่ง spin ครับผม มาเอามาหลายๆเอามาหลายๆ <laughs> โอ้ย ลูกพี่จินนี่ไม่ทำงานเลยนะครับผมนะอีหยังวะ เอา โอ้ย คือเตี่ยกี่ไร่แท้นะครับผมนะ เอาโบนัสครั้งแรกจบไปที่ 2,000 <laughs> โอ้ขี่ไล่อีหลีครับพี่น้องเอ้ย จินนี่ทำงานหน่อยละกันนะครับผมนะทำงานหน่อยพี่ลูกพี่จินนี่ครับผม สล็อต PG นะครับผมนะเอ้ยมาอีกแล้วครับผมโบนัสพี่น้องเอ้ยเอาละ ฮะ มันต้องแตกแล้วแม่ย้ำไปปองเก่าเนี่ย เปียกสปินทั่วเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้อง มา ขอวายเลอะๆหน่อยนะกันนะครับเอ้ยสวยงามอู้แต่ว่าวายตัวนั้นมัน เลี่ยนหนีเว้ย เอ้ยได้อยู่นะครับผมได้หลายกว่า ตาที่เลี้ยวแล้วครับผมบาทที่เหนียว อ้าววายสองตัวแล้วครับผมเอ้ย ขอสัญลักษณ์เพียงจากบังเลยนะขอบังยังไงจากบังเลยนะเอ้ยได้อยู่แล้วครับผมเพิ่มอีกมึงสอง spin นะครับสวยสวยสวย โอ้ลูกพี่จินนี่ทำงานหน่อยละกันนะครับผมตอนนี้ก็จะแตกเป็นหมื่นแล้วนะครับผมนะ เอ้ยได้อยู่นะครับผมเอา3,700บังไงยังไม่แตกเลยนะครับผมเอาบังนี้โอ้ยได้อยู่นะครับผม <laughs> เอาได้อีกหนึ่ง spin ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาเพิ่มอีกหนึ่ง spin ครับผม มาตอนนี้ก็แตกของ15,000แล้วเนาะครับเนาะ โอ้ยได้อีกสอง spin ครับพี่น้องเอาละ spin ได้บอกหลายเลยครับผม แต่วายโบแม็กกับโบมีความหมายนะครับผมนะ วายมาหนึ่งสองสวย เอาหมาบาทที่นี่ขอดังมาบ้างงามๆโอ้โหย มาเอ้ยวายสองตัวเอาได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin พี่น้อง พี่น้อง <laughs> เอาได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin เอา เกี่ยวกับเพิ่มบังนี่บังไงพี่น้องเอ้ยเอารางวัลก้อนตัวนะครับเนาะ16,000เน้นๆครับผมสวย เอาแตกมา34,000แล้วครับผมตอนนี้เอา ได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin ครับผม พี่จินนี่ทำงานหน่อยนะครับผมลูกพี่จินนี่ อะไรวะนะ โอ้ยบังไงแตกช็อตเดียวครับพี่น้องเอ้ยหลอกนั่นก็มีแต่บังเงาะแงะนะครับ บังนี่ก็จบไปที่34,000นะครับก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผมนะกับลูฟี่จินนี่เนาะครับเนาะ พอนะครับ โอเคครับผมก็ลูกพี่จินนี่นะครับผมแล้วก็ทำงานแค่นี้เองนะครับผม <laughs> ลูกพี่จินนี่ไม่ทำงานหนักเลยนะครับก็ ซ้ำนี่นะครับผมนะกับเกมลูกพี่จินนี่นะครับผมก็ทุน20,000นะครับฟาดมา45,000ครับพี่น้องเอ้ยแค่นี้ก็เอาละนะครับผมนะไปแยกย้ายครับผมไปไปไป